ครับสวัสดีครับพบกับช่อง aen อีกแล้วนะครับนะวันนี้นะครับนี่เลยครับผมมีของเล่นใหม่นะฮะก็ wd40 นะครับพร้อมหัวฉีดนะฮะหัวฉีดแบบนี้นะครับแล้วก็ปรับนี้ได้นะฮะวันนี้นะครับจะมานี่ครับเอาสิ่งที่ไม่พึงประสงค์ของหลายๆคนเลยนะครับนี่นะครับสีที่พ่นเลอะเทอะนะครับนะฮะบนตัวรถผมมีตัวช่วยนะครับก็คือเจ้า wd40 นะฮะ จะมารีมูฟไอตัวสีนี้ออกนี่นะครับไม่ออกเราก็ใช้ประโยชน์จากหัวสเปรย์ที่เขามีนะก็เป็นหัวแบบพ่นนะครับนี่ นะครับแบบพ่นกว้างได้นะครับนะดีกว่าหัวสเปรย์แบบกดธรรมดานะครับแล้วก็ดูนะครับแบบเข็มแบบนี้นะแบบเข็มก็จะ นี่ครับเข้าตามซอกได้ดีนะครับนะ แล้วเสร็จแล้วเราฉีดพ่นไปสักพักหนึ่งนะครับแล้วมาขูด มาใช้ผ้านะครับผ้าสะอาดนะถู นะครับ นี่ครับสังเกตดูนะครับค่อยๆออกเลยนะฮะมันไม่ออกปุ๊บปั๊บทันทีเหมือนกับ ใช้ทินเนอร์หรือว่าอะไรพวกนี้หรอกนะครับแต่ว่าข้อดีก็คือไม่ทำลายเนื้อสี นะครับไม่ทำลายเคลือบผิวนะครับนะ เนี่ยครับค่อยๆออกนะครับอาจจะใช้เวลานิดนึง นี่ครับออกแล้วนะครับนะฮะออกแล้วนะฮะสังเกตดูนะครับ นะที่เหลือก็แค่เช็ดออก นะเดี๋ยวผมเอาแบบที่เห็นชัดๆเลยแล้วกันตรงนี้นะครับตรงนี้นะสังเกตดูว่าพ่นเป็นละอองมาเลยนะครับนะน่าจะทำงานไม่ละเอียดนะครับบัง เอาอะไรบังแล้วพ่นหยาบๆเลยประมาณนั้นนะครับนะ เนี่ยนะครับ ฉีดไปสักแป๊บหนึ่ง ค่อยๆออกเลยนะครับเนี่ยนี่ครับ ออกเลยนะ เกลี้ยงเลยนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับสะอาดเอี่ยมเลยนะ ไม่มีริ้วรอยคราบสีมากวนใจแล้วนะครับนะ บางทีนะครับงานเขาเก็บมาก็อย่างที่ว่าแหละครับมาเขาอยากให้ดูดีนะครับอยากให้ดูสวยแต่ว่างานช่างบางช่างก็หยาบนะครับนะหยาบมากนะก็เราก็ต้องมาเก็บเสริมเอาเองนะครับนะด้วยตัวช่วยสำคัญตัวนี้ เอาเลยนะครับนะก็ทำความสะอาดไปเรียบร้อยแล้วนะครับนะย้ำนะครับถ้ามีปัญหาอย่างนี้นะครับแต่กรณีที่ว่าสีมันพ่นมานานแล้วอะไรเงี้ยนะครับพ่นมาเป็น 2-3 ปีแล้วอะไรเงี้ยอาจจะใช้เวลานานหน่อยนะครับถึงจะออกนะฮะแต่ก็ออกครับค่อยๆออกเรื่อยๆนะฮะ ถ้ายังไง สนใจตัวนี้นะครับลองดูนะครับนะลองไปหามาใช้ดูนะครับโดยเฉพาะหัวนี่มีประโยชน์มากเลยนะครับยิ่งงานเนี้ยเนี่ยยิ่งมีประโยชน์เลยครับนะขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับถ้าไงฝากกด Subscribe ด้วยนะครับแล้วฝากผลิตภัณฑ์ตัวนี้ด้วยนะครับขอบคุณครับ